าน
อืม
อืมแล้วยังไง
อยาก อยากเห็นอีก ทีนี้ อ้าว ทำไมไม่เห็นอีกวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแทรกแป๊บหนึ่งไอ้พวกกรรมฐานเป็นไรนะ
ก็เวลาโกรธครับ
อืม
ก็จะข่มเพื่อจะให้หายโกรธ
อืม
ซึ่งซึ่งมันตามจริงความโกรธมันดับเองของมันอยู่แล้ว
อืมอืม
ครับ
เออมันเลยสร้างเลยสร้างตัวตนขึ้นไปไปดับ
มันก็เลยมีตัวตนขึ้นมาอีก
เออไปกดเออ
ครับ
ที่จริงอะสภาพตรงนั้นไม่เที่ยงเนาะ
ครับ
เออแล้วทางไหนทีเนี้ยเธอ
ทีนี้ก็เกิด อ้าว ทำไมอยากเห็นอีก อยากเห็น อ้าว อยากเห็น อ้าว เวลากูโกรธ
ที่ว่าเป็นเห็นความโกรธไหมเออ
ใช่ครับ มันคือมัน เราเห็นเลย อ้าว เฮ้ย กูโกรธเหรอวะ กูโมโหนะนี่ อ้าว ไม่เห็น มัน อ้าว เฮ้ย มันทำไมมันแบบว่ามันคนละ อ้าว ทำไมเห็นว่ามันโมโหวะ ทำไมกูเห็นว่ากูโกรธวะ แล้วมันเห็นทีเดียวแค่นั้นแหละอาจารย์
อืม
แล้วตอนเนี้ยต่อไปมันก็ มันก็ไม่
มันอยากเห็นอีกมันก็เป็นตัณหาไง
ใช่ มันก็อยากเห็นอีกทีนี้ อ้าว ไม่เห็นแบบ แบบนี้อีกวะ
ของอาจารย์ครับอันนี้กำลังย่างให้
ก็เลย อืมมันก็ ก็คือไอ้ตัวนั้นก็ แล้วทีนี้ก็ ก็อยากเห็น แต่มันก็ ก็ไม่เห็นแล้วแหละ แบบเห็นแบบเนี้ย
เออ
แต่นี้เราก็ฟังอาจารย์ไปเรื่อย
มันไม่มีเหตุปัจจัยเนาะเออ
ใช่ครับ ทีนี้เราก็ฟังฟังอาจารย์ไปเรื่อย
ครับ
ตอนเนี้ยมันเห็นที่ว่าเอ๊ะที่ที่
แม่ได้เฮ็ดแจ่วเพียไปบ่
มาฟังแล้วพี่อ๊อฟบอกว่า
ครับบ่เป็นหยังไอ้
มันเห็นเกิด เกิดดับ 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 มันคืออะไรวะ เกิดดับ แต่นี้มันเห็นเอง เราไม่เราไม่ได้เราไม่ต้องแบบว่า
จะไปห้องเขาเจ้ามากินข้าว
เรา เราอยากเห็น ทีนี้มันเห็นเนี่ย
เออเออ
ขึ้นมาปุ๊บ มันเห็นแล้ว เห็นว่าไอ้คิดนี้ แล้วมันก็ ไอ้ตัวคิดมันหายไปปุ๊บ มันก็คือตัว แล้วก็ปรุงขึ้นมานะ ที่ว่าบอกว่าที่ว่า
อืม
ต้มจักหน่อยก็ดีเด้อครับ
ตัวเฉยๆอะ ตัวว่างๆ
อืม
ที่ว่าเขาว่ากันน่ะ
อืม
มันก็เห็นของเราก็รู้ของเราเองแหละ
เอาตามเอาตามสะดวก
อืม
ปุ๊บ
แม่แล้วเลยแล้วครับ
เห็น ไอ้ความคิดนี้เห็นปุ๊บแล้วมันดับปุ๊บอีกความคิดนึงขึ้นมา
ตามสูตรแม่โลดเพราะว่าแม่เฮ็ดแซ่บอยู่
ไอ้ความคิดนี้หายไปปุ๊บ มันก็จะมีตัว ว่างไปแบบว่าที่แบบว่าว่างกันนะ ที่เขา
อืม
ปุ๊บ แล้วอันนึงมันก็ขึ้นมา แล้วมันก็หาย แล้วก็มันก็จะแป๊บนึง แล้วก็จะมีอันนึงขึ้นมา
อืม
แล้วก็หาย แต่เนี่ยไอ้ตัวนี้ที่อาจารย์บอกว่า เฮ้ย ตัวนี้ก็ต้องอย่า อย่าไปอันนี้นะ อย่าไปเอาตัวว่างมานะ
อืม
ต้องทิ้ง ตัวนี้ต้องทิ้งมันนะ
อืม
คือเราไม่คิดว่าเราทิ้งเอง เดี๋ยวมันจะทิ้งเองมัน แต่เราอย่าไปเอาว่าเห็นตัวว่างแล้วว่าใช่
อืม อย่า อย่าไปสร้าง
ใช่ครับ
เอออย่าไปสร้างตัวทิ้งอีก
ใช่ครับ
สร้างตัวทิ้งก็ไม่ได้เอาตัวว่างก็ไม่ได้
ใช่ใช่ ตัวเนี้ย
เออ
ฮะ ปุ๊บ
คือมันต้องเข้าใจต้องสว่างตรงนั้นมันถึงมันทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเอาตัวใดตัวหนึ่งก็หลง
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ที่อาจารย์บอกว่า ไอ้คนที่หนีจากอาจารย์ไปก็ ก็ไปหลงไอ้ตัวว่างนี่แหละ
อืม
ที่เห็นก่อน เห็นแล้ว
อืม
เห็นแล้ว ทีนี้ก็บอกว่า ไอ้ตัวว่างนี่แหละ ใช่
อืม
มันไม่ใช่ ตัวนี้เรา เราก็ต้องทิ้งมันไป คือเราทิ้ง ไม่ใช่ว่าเราไปทิ้ง มันทิ้งของมันเองนั่นแหละ
เออมันต้องเข้าใจของมันอ่ะเออ
เราอย่า ใช่ครับ มันบอก
ถ้าไปต้องฟังอาจารย์อย่างเดียวนะถ้าไปฟังคนอื่นมันยึดตัวนี้เลยนะเออ
ใช่ ยึดตัวเนี่ยไอ้ ถ้าบอก อ้าว อ๋อ เดี๋ยวไปฟังคนอื่น คนอื่นก็บอกว่า ว่าง ไอ้คำว่า อ่า กูเห็นแล้ว นี่แหละ ตัวนี้ใช่ มัน มันไม่ใช่ ตัวเนี้ย
อืมอืม
คือมันเป็นแค่ เริ่มต้น เหมือนแบบว่าที่คนเข้ามาแล้วเห็นตัวเนี้ย
เออ
แล้วก็
เออ
ทิ้งอาจารย์ไปน่ะ
อืม
แล้วบอกว่าตัวเนี้ยจบแล้ว มันไม่ใช่
เออ
<laughs>
มันยังทำลายตัวตนไม่ได้เนาะมันคือความจำความคิดตรงนั้นน่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ กว่ามันจะโอ้
เออมันกบอยู่
แล้วคนเรากว่าจะข้ามตัวนี้ เอ้ย แล้วก็ปุ๊บ เออ อาจารย์บอก อ่า ตัวนี้แล้วมันก็จะเดินของมันไป คือบางคนบอกว่า บอก อุ้ย มาเห็น มา อยาก อยากโพ่งเหมือนที่คนอื่นเขาโพ่งร้องไห้น้ำตาไหล ผมก็อยากทีแรกผมมา ผมก็ อ่ะ แล้วทำไม อ้าว อ๋อ ของผมอะ มันคือไปทีละขั้น ไปทีละขั้น
อืม
บางคนก็คิดว่าทีละ ก็คือมัน มันคลายไป เพราะผมไม่ได้ไปปฏิบัติมาเยอะ ไม่ได้ยึดติดไอ้พวกนี้เยอะ
ไม่เราไม่ เราวางตัณหาตรงนั้นพอเราไม่อยากได้ตรงนั้นมันจะเข้าสู่หลักธรรมของอาจารย์
ใช่ อืม
มันจะถอนออกมาถอยออกมาเรื่อยๆจากสัญญาพวกนั้นน่ะความอยากพวกนั้นที่อยากจะได้
นั่นแหละครับ อืม
นู่นนี่นั่นมันจะวางไปเองเออมันวางของมันเองด้วยไม่ใช่มีใครไปปล่อยไปวางมัน
ครับ
อืม เพราะว่าตอนแรกเออเดี๋ยวย้อนกลับไปตอนที่เธอหลงก่อน
อันนี้จานไว้ใส่เนื้อให้อาจารย์
ตอนที่ เออตอนที่เธอว่าเธอเข้าใจหมดแล้วมาหาอาจารย์
นั่นแหละครับ
เออ
โอ้โฮ
อาจารย์พูดอะไรเข้าใจหมด
ใช่ แต่ยกมา
เออ
อันนี้อะไร อันนี้กดนะ เออ
อืม
เห็น เออ ตอบตอบหมด
ไอ้ไอ้พวกที่หลงก็หลงตรงนี้กันเยอะนะเออ
นั่นแหละครับ ว่าเห็นหมด เห็นหมด พออาจารย์บอกไม่ใช่อ้าว
เออ
เรียบร้อยเลยทีนี้
ข้างในเธอเศร้าเลยบีบ
เศร้าปุ๊บอ้าวไม่ใช่แล้ว
อืม
คืออะไรล่ะทีเนี้ยคิดหานี่
อืม อืม
แล้วไม่เห็นเนี่ยว่าเจ้าของคิดหาน่ะ
อืม
แค่นั้นเนี่ย ถ้าเห็นก็แค่นั้นน่ะ
อืม
ไอ้ก็ <chuckles> นั่นแหละ บางที
ทีนี้ก็ทุกข์กับตรงนั้น
ใช่ครับ บางทีคนมา มาพวกพระพวกอะไรมา แต่เนี่ยเขา เขาศึกษาภาษาบาลีมาเยอะ แต่เนี้ยเวลาเขาพูดอะไรมา
อืม
มึงเข้าใจไหม ไม่เข้าใจ แต่มึงเข้าใจไหมล่ะว่ามึงไม่เข้าใจ อ นั่นแหละ
อืม
มันจะอยู่ตรงนี้อะ คือ
อืม
บางทีเราไม่รู้ เราไม่ได้ เราไม่ได้ ป ไอ้ ศึกษามา เราก็ไม่รู้ แต่เขาพูดมา
อืม
เออ เราก็รู้อยู่ว่าเราไม่เข้าใจว่าต้องแปล เราก็แปลไม่ได้
อืม
แต่เราก็เข้าใจว่าเราแปลไม่ได้ แต่เราก็ นั่นแหละ มันก็พูดไม่ได้อีกอะ แต่มันก็บอกไม่ถูก
อืม อืม
บางคนเขาศึกษามาเยอะไง เราไม่ได้ศึกษามา
อืม
ย แล้วเวลาเขา
ศึกษามาเยอะนั่นแหละยิ่งเอามาเยอะนั่นแหละก็ยิ่งไปเสียเวลากับไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกที่ปรุงแต่งเนี่ยครอบอยู่เนี่ยหาความหมายไม่จบไม่สิ้นอ่ะ
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละ นั่นแหละ ยิ่ง อืม
อาจารย์ถึงบอกว่า อาจารย์สอนให้จบไม่ได้สอนให้จำไม่ได้สอนให้ปรุงแต่งเพื่อเอาความรู้ถอยออกมาแล้วเธอจะเห็นทั้งหมดนึกออกไหมเพราะว่า
ใช่ครับ อืม ใช่
ตรงนั้นน่ะมันอธิบายไม่ได้อยู่แล้วถ้าเธอสว่างปั๊บมันจะเห็นทั้งหมดเลยแล้วฟังอาจารย์มันจะเข้าใจหมดเลยสว่างมันจะเห็นตามอาจารย์หมดเห็นโดยที่ไม่ต้องไปอยากอะไรหรอกมันไม่มีตัณหาหรอกตรงนั้นน่ะ แล้วถ้าเธอไม่ทนอยู่ตอนนั้นนะเธอไม่ฟังอาจารย์ต่อเธอไปเธอก็จะไปยาวเลย
โอ้ ไป ไปเลยครับ
ผมก็จะได้มา
ยังจะกลับไปปฏิบัติอีกอ่ะ
ผมก็จะได้มาคนเดียว
อืม
<laughs>
<laughs> นี่แหละอาจารย์ถึงบอกว่า คนอ่ะ มันไปฟังเอาความรู้ของอาจารย์ไม่ได้มันยังไม่ใช่ไอ้ที่ว่าติดว่างๆกันใช่ไหมไปไปเชื่อตรงนี้ใช่ไหมที่ว่า
ใช่จะ จะเอาแต่ความรู้ ใช่ครับ ใช่ครับ เชื่อตัวนี้แหละ
อธิบายหน่อยที่ไอ้ตัวตัว
ไอ้ตัวที่ว่า ไอ้ก่อนคิดที่เขาบอกก่อนคิดหลังคิด ไอ้ก่อนคิด ไอ้มันจะมีตัวเดียวกันก็อธิบายไม่ค่อย
อืม
อันนี้ถูกแล้ว แต่ว่ามันจะอะไรนะ คิดปุ๊บ แล้วมันจะมี มัน ไอ้ตัวคิดตัวแรกมันจะหายไป จะเป็นตัวตัว
มันจำของอาจารย์ไปพูดไอ้พวกเนี้ยจำเอาไประบาดกันหมดเลยแต่มันยังไม่เห็นความจริง
ใช่ ใช่ครับจำ จำไว้ จำใหม่ ใช่
ว่ามันเนี่ยมันเอาความรู้ความจำที่อาจารย์พูดไปแล้วไปมโนต่อแล้วก็คิดเข้าใจแล้วก็ไปบอกคนอย่างนั้นคิดว่าเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ อืมใช่ มันต้องเห็นเอง
อืม
ผม พอผมเห็นปุ๊บ ผม อ้าว เฮ้ย ที่ผมมารอบ รอบ รอบที่ สาม มันอยู่นี่แหละ ที่มาอาจารย์เรียกผมเข้าไปคุย
อืม
แล้วอาจารย์ถามว่าเป็นยังไง
อืม
ผมก็ อ้าว ก็ฟังอาจารย์ บางทีอันไหนไม่เข้าใจ ผมก็เข้าใจว่าไม่เข้าใจนั่นแหละ
อืม
ผมก็ เออ ก็ผ่านไปก็ช่างมัน
อืม
ก็คือไม่ต้องไปคิดหาว่าเราจะอันนี้ไง
อืม
ก็คือเรา
อืม ไม่เก็บความรู้อ่ะไม่เก็บความรู้ความจำอ่ะเออ
ใช่ครับ อืมไม่เก็บ เมื่อก่อนนี่
อืม
โอ้ ฟังทีแรกที่ว่ามา ที่มาเปิดดวงปัญญาเสร็จแล้วแบบ
อืม
กับอันนี้อะ ฟังนี่เก็บเอาเลยความรู้ ความ อาจารย์พูดอะไรมานี่ โอ๊ย อันไหนฟัง โอ๊ย ชอบ เฮ้ย อันนี้เข้าใจ ฟังแม่งอยู่นั่นแหละอันเดียว
อืม ก็นั่นแหละตอนที่ตอนแรกเพราะว่าเธอเข้าใจหมดเพราะอาจารย์บอกไม่ใช่ตัวตนมันปฏิเสธ
นั่นแหละครับ โอ้ใช่ครับ
อืมเพราะ
นั่นแหละ
นั่นแหละอาจารย์ถึงบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่ดับง่ายๆ
โอ้ ยาก
ไอ้ลูกศิษย์อาจารย์ที่ไปหลงก็ไปหลงกันตรงนี้แหละไปหลงเอาความจำความรู้ตอนแรกมันเหมือนว่างๆไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะเพราะอาจารย์สอนจากบนลงล่างอยู่แล้วเพราะไม่มีอะไรคิดว่าว่างๆนั่นใช่
ใช่
เออแต่มันไม่ใช่ เออพวกมึงหลงอยู่มึงยังไม่เห็นขบวนการยังไม่เห็นระบบยังออกจากระบบไม่ได้เพราะไอ้ที่มันไปเห็นว่างๆรู้ว่างๆนั่นมันคือตัวตน ที่มันยังมันยังไปเข้าใจตรงนั้นอยู่
นั่นแหละ
อ่าไอ้ตรงนั้นมันมันสอนกันไม่ได้มันอธิบายไม่ได้แม้แต่ คือคนถ้ามันหมดหลงแล้วมันจะเอาเอาสิ่งที่ปรุงแต่แต่งไปสอนคนได้ยังไงเพราะว่าเราหลงอยู่ตรงเนี้ยถ้าเอาไป ไปปรุงไปแต่งสอนเขาก็เอาไปครอบเขาอีกสิ
นั่นแหละครับ
คนที่เขาเชื่อเขาก็ยึดมั่นถือมั่นเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ เออแล้วตัวเองมันยังไม่เห็นว่าตัวเองหลงอยู่ในความรู้ความจำที่อาจารย์พูดอ่ะ อืม นั่นแหละอะไรนะ เออนิ้งหน่องก็เลยไปหาแม่ชีว่างๆอยู่เหรอเออจิตว่างอยู่เหรอ
ต้องไปอ่ะมีตังค์ครับไปซื้อน้ำขนม
อะไรนะ
ซื้อน้ำซื้อขนมไปซื้อ
เอาแล้วตังค์หมดแล้วเหรอ
นิดหน่อย
เอาแล้วให้วันนั้นสองร้อยกว่าบาทอ่ะ
ก็ร้อยกว่าบาทเอง ร้อยสี่สิบมั้ง
สองร้อย
เหรอ
เออ เดี๋ยวลุงจะนั่นโอเค
อาจารย์พอยังครับ
แล้วทีเนี้ย อืม
แต่สุกแล้วเหรอครับ
อืมได้
ประมาณนี้นะ
เออ
เดี๋ยวเด้อ
อืม
ทีนี้ก็ ทุกวันนี้ก็หมดหลงแล้ว
อือหมดแล้ว
อืม มันออกจากตรงนั้นแล้ว
มันมี บางทีมันมีไอ้ความ ไอ้โมโหเนี่ย บางทีไอ้มันขึ้นมาปุ๊บ เราก็เห็นมันนั่นแหละ คือ
โอ้ยอาจารย์ก็มี
ใช่ครับ <chuckles> มัน
เออ อันนี้มันเป็นปกติของมนุษย์อยู่แล้วแม่ถ้าใครไม่โมโหก็บ้าสิ
ใช่มันเป็นปกติของมนุษย์ใช่ใช่ครับ
เออใครไม่ดีใจใคร
บางคนบอก
กินอะไรไม่อร่อยแล้วมันก็บ้าสิมันไม่ใช่คนแล้วแต่แบบนั้นอ่ะมันก็ต้องปกตินะมนุษย์เราก็ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างอะแหละ
บางคน บางคนบอกจะตัด จะ จะตัดมันทำไม เดี๋ยวมันก็ไปของมันเองอะ <chuckles> ทำ
เออ ไอตัวตัดน่ะคือตัวตนมึง
ใช่ครับ
เออมันไม่ต้องทำอะไรกับอะไรหรอกมันมีมันก็รับรู้อยู่มันก็เห็นแจ้งอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เหมือนคนปกติเนี่ย คือเราไม่ได้หลงอยู่ข้างในอ่ะ ไอ้พวกนั้นมันหลงรู้อยู่ข้างในน่ะเขาเลยไปหาแม่ชีจิตว่างเหรอ อืมมันว่างยังไงวะ
ไม่รู้เลยครับ
อืม
<chuckles>
จิตมันว่างยังไงของเขาสอนกันดีเหลือเกินจิตมันว่างมันใส เออ
อ้าว
พวกนี้มันได้ความรู้ไปมันมัน
บ่ต้อง
มันมันบอก
บ่ต้องหั่นแล้วนี่มันชิ้นน้อยแล้ว
มันจะไปบอกกันอะไรก็ไม่ได้นะ
ปิดฝา
ให้อาจารย์เลย
เพราะว่าเขาเขาเขาคิดว่าเขารู้จริง
หั่นบ่ ของอาจารย์
ผ่านไหมอาจารย์
ๆหัน
หั่น
อันเนี้ย อันนี้มา เขาคิดว่าเขารู้จริงๆไงเขาเชื่อจริงๆว่าโอ้ยความรู้เขาเขาเข้าใจหมดนั่นแหละตัวตนของเขาเขายังไม่เห็นความจริง
เออ
ที่เขาบอกว่ามันเป็นความคิดเห็นความคิดไหมสติคนนั้นมีสติต้องปล่อยวางนู่นเนี่ยมึงคิดเอาหมดเลยมึงยังไม่เห็นถ้ามึงเห็นเนี่ยมึงจะ โอ้โหมึงจะก้มมากราบตีนกูเนี่ยอ่ะ อืม นี่ยังไม่สุกดีด้วย อาจารย์ก็ไม่กล้ากินไม่สุก
อืม ยังบ่สุกเลย
มัน
มันแดด
อ่ะมันเป็นข้าวเออใช่ไหม
เออ
มัน
นั่น
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับอาจารย์
เออโอเค
สุกครับ
อืม
ผมรับประกันได้เลย
อืม
แต่เนื้อมันอันนี้
ขี่ยากหรือมั้ง นั่นแหละมันก็เลยหลงกันไง พอได้เพราะพวกนี้มันอยากสอนธรรมะ
ใช่ครับ
นี่แหละ
พวกอยากสอนน่ะ โอ้
อืม แต่ไม่รู้จะเอาอะไรไปสอนเขาก็เอาความจำของอาจารย์ไปสอน
นั่นแหละ
อืมสิ่งที่อาจารย์สอนไปใช่ไหม แล้วก็ไปชื่นชมตรงนั้น ปฏิเสธอาจารย์ทีนี้หาว่าอาจารย์ ขาดสติบ้างยิ่งนิ่งหน่องนะ
อืม
หาว่าอาจารย์เขาเทียบตัวด้วยนะ
อืม
โอ้วิทยาวัฒน์เมื่อก่อนเนี่ยก้มมากราบตีนอาจารย์นะเรียกอาจารย์ทุกคำ พออาจารย์ก็ไปบอกว่าเออยังหลงกันอยู่เธอวิทยาวัฒน์ เธอน่ะ ปัญญามากแต่ขาดสติ ก็สติปัญญาเป็นของคู่กันไหมอ่อน เออแต่ปัญญามากขาดสติ <laughs>
มันดราม่ากัน
พวกเธอมันย้อนแย้ง
อืม
อืม คนมีปัญญาเขาจึงไม่กินขี้ไง คนมีแต่สติมันเลยกินขี้มันเลยไปทรมานตัวเองไง มันต้องเป็นของคู่กันอยู่ปัญญาขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ หมามันไม่มีสติปัญญา มันถึงกินขี้ไง อืม อืมอร่อยดีว่ะ อืมจริงตุ๊กแกตัวนี้สองเสียง เสียงกล้องดียัง
เดี๋ยวก่อน เอามาย่างไง
<laughs> สอนกันเป็นตุเป็นตะจิตว่างอย่างนั้นอย่างนี้ มันว่างยังไง เขารู้ไปหมดเลย
คิดเอา ว่าง
พวกหลงแบบนี้มันจะเยอะมันถึงไปกองกันอยู่ไง คนถึงมาตามทางอาจารย์ยากไงเพราะอาจารย์สอนให้เห็นตัวเองไงให้เกิดปัญญาไม่เอาความรู้ไง ถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้ทำลายสิ้นออกจากความคิดความจำความรู้สึกอารมณ์แล้วมาเห็นมันไงพวกนี้มีแต่สอนให้จำให้รู้ไปเรื่อย ให้ปฏิบัติไปเรื่อยให้ปล่อยละวางนู่นนี่นั่น ปล่อยว่าละวางความคิดที่ไม่ดี คำพูดที่ไม่ดีให้สำรวม ก็มึงมีความชั่วอยู่ในใจมึงถึงไปมึงถึงต้องปล่อยวางไง มึงถึงทำความดีไง ให้เป็นคนดีไง อืม
คือธรรมะนะมันมันหมดหมดแต่แต่ทุกอย่างมันเป็นธรรมะมันก็เลยหมดธรรมะครับ
อืม อืม
<laughs>
มันไม่ได้ยึดไงมันก็เลยเป็นธรรมะ
มันเป็นธรรม
ที่ไม่มีตัวตนก็ไปกระทำไปรู้
มันเป็นธรรมะหมดอ่ะ
อืม
มันก็เลยไม่มีธรรมะ
อืม มันไม่ต้องไปปล่อยไปวางหรือไปยึดมั่นอะไรใช่ไหมมันก็เป็นของมันอย่างนั้นน่ะ
ใช่ครับ ไม่ต้องไปหา
มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละแต่พวกนี้มันไม่สว่างมันไม่เข้าใจมันเลยศรัทธาบ้าบอกันเนี่ย ศรัทธาความจำ สิ่งที่ปรุงแต่งไปสอนน่ะเชื่อกันจริงๆ
ก็เอาความหลงมาเถียงกัน
เออ
ผมว่าแหละ
เอาความรู้ความหลงนั่นแหละ
ครับมาเถียง
ความรู้ของตัวเองมาเถียงกันว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ความจำตัวเองอ่ะ
ตะเวนตกครับ
อืมแล้วก็มีอัตตาตัวตนยังมองไม่ออกอ่ะ อืม อาจารย์ไปเชื่อไม่ไม่ฟังหรอกพวกเนี้ย
ไม่ฟังครับ เพราะว่าเขาเขาอันนั้นอยู่แล้ว
อืม ตัวตนเขาเยอะเขารู้เยอะ อืม
รู้เยอะ
มันรู้เยอะไงเข้าใจธรรมะหมดอ่ะ
พูดไปก็เปลืองน้ำลาย
อืมแต่ไม่เห็น มันยังไม่เห็นธรรมมันรู้ธรรม มันแค่รู้ธรรมมันไปเอาความรู้ ไปเอาความจำแต่มันไม่เอามันไม่เห็นความจริง อืม